เสียว ตกเด้อ เฮ้ย ว้าว
One, two.
ว้าว พลอย กระเทียมป่า อุ้ยเจอกระเทียมป่า เต็มเลย อุ้ยนี่มาขึ้นมันขึ้นตรงนี้ด้วยนี่ ว้า อุ้ยเต็มเลย อุ้ยนู่นอุ้ยอยู่ข้างล่าง โอ้ my god ว้าย อุ้ยจะเอาไปดอง เอาไปผัดกินเด้อนี่ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ อย่าลืมกด subscribe กับช่อง Pk Family นะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปแล้วยังไม่กด subscribe โหยใจร้ายอ่ะ <laughs> มานี่มาลูกขึ้นมาขึ้นมา <laughs> เสียว ตกเด้อ ไม่ไปหรอกลูกมา
One.
เฮ้ย ว้าว
One, two.
ว้าว พลอย กระเทียมป่า โอ้ว้า โอ้ มา มาเร็ว มาเร็ว อุ๊ยเจอกระเทียมป่าเต็มเลย ย่อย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  อุ้ยนี่มาขึ้นมันขึ้นตรงนี้ด้วยนี่ ว้า นี่นี่ต้นกระเทียมป่านี่
แม่ถ่ายรูปให้หนูได้ไหมคะ
อืมนี่ ไปไปเอาถุงน้องพลอยไปเอาถุง โอ้ยนี่อุ้ยกระเทียมป่าเต็มเลย นี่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 ดูดูขึ้นเต็มเลย พอพลอยพา ไปเอาอันนั้นแล้วลูกอุ้ยเต็มเลยนี่ นี่เอาไปดองนี่เอาไปผัด โอ้ยกระเทียมป่าเต็มเลย อุ้ยเต็มเลย อุ้ยนู่นอุ้ยอยู่ข้างล่างโอ้ my god ว้าย อุ้ยจะเอาไปดองเอาไปผัดกินเด้อนี่พลอยไปเอาถุงมาลูก มามาเก็บกระเทียมป่าค่ะ เยอะแยะเลยนี่อุ้ยตายแล้ว อืมอันนี้ต้นเล็กๆอยู่ อันนี้ดอกมันนะคะนี่ดอกมันนี่กินได้กินได้หมด อืม เอ้ย ตายแล้ว นี่ นี่ไงค่ะเหมือนต้นหอม เป็นกระเทียมป่านะคะนี่ นี่ได้ของไปทำกับข้าวแล้วเด้อนี่ จะเอาไปดอง เดี๋ยวรอน้องพลอยไปเอาถุงมาก่อนค่ะ อืม ดึงเอาเลย
I wish I knew
ไปเอาถุง
the road
พลอยไปหยิบถุงมา
to you. I don't care.
เอาไปดองเอาไปผัดแล้วจ้าทำกับข้าว หากินง่ายๆ
How far, I won't stop trying.
นี่ตรงนี้เนี่ยลูกดู
I wanna be right where you are.
หัวมันใหญ่ๆมันขึ้นอย่าไปโดนด้วยลูกให้มันขึ้นอีก อยากได้หัวมันด้วย
I wish.
โอ้ยเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นเล็กต้นใหญ่เต็มไปหมดเลย นี่นะคะดู อุ้ยขึ้นเต็มเลยดูข้างในเห็นขาวๆนู่นไหมคะ เต็มเลย แมทธิวมาเก็บกระเทียมป่าลูก ตกตกนะครับตกนะครับ กระเทียมป่าลูกโอ้ย
I wish I knew.
มาหามามีมา Go go go
To you.
แมทธิวมานี่ลูกมามาแล้วมา มาทางนี้
I don't
โอ้ยดีใจจังเลย
I won't stop trying. I wanna get where we belong.
โอ้ยนี่เห็นเห็นต้นมันไหมคะต้นใหญ่มากเลย เขาเรียกว่า onion seaweed นะคะต้นนี้ onion seaweed เพื่อนๆเห็นไหมคะสีขาวๆนั้นขึ้นเต็มเลยค่ะ กระเทียมป่าเต็มเลยข้างบนก็มีนู่นนะคะข้างบนก็มีเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เต็มเลยขาวๆที่ดอกมันสีขาวๆเล็กๆนะคะ เต็มเลยค่ะ นี่ข้างล่างเต็มเลยแต่แต่คงจะเอาแต่ข้างบนก่อนเนาะ นี่เอาไปผัดใส่น้ำมันหอยอร่อยมากเลย เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะนี่ เต็มเลยค่ะดูเพื่อนๆสีขาวๆนี่ เห็นไหมคะนี่กำลังขึ้นเต็มเลยค่ะ ต้นกระเทียมป่านะคะเนี่ย อุ้ย อุ้ย เยอะแยะเลย คุณผู้ชมดู ดอกมันก็สวยด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บกันต่อนะคะ อุ้ยต้นใหญ่มากเลยค่ะนี่ต้นนี้ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยดูหัว นี่นี่นี่เอาไปดองทำผักดองบ้านเราแซ่บๆเห็ดด้วยได้ทั้งเห็ดได้ทั้งกระเทียมป่าเลยเด้อนี่ เห็นข้างล่างเต็มเลยนะ เห็นไหม ใกล้ๆลำธารมีเห็ดด้วยน้องพลอย อ๋อนะ น้องพลอยต้องมาถ่ายตรงตรง เอาไปผัดใส่ ซอสหอยโอ้ยอร่อยของดีเด้อนี่ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไม่มีอะไรมาขุดเนาะจะได้หัวมันด้วย ดูอันนี้เป็นต้นเล็กๆนะคะนี่มันกำลังขึ้น แต่แต่เราไม่เอานะเอาแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวจะถอนแต่ต้นใหญ่ๆโอ้ยอยากได้รากด้วย อืม เพื่อนๆดูเยอะแยะเลย ไม่มีคนช่วยเก็บเลยนี่ ว้าว ดู เต็มเลย โอ้ย อุ้ยนี่ สวย ถ่ายเยอะๆเลยลูก นี่ นี่ถ่ายกับมือแม่นี่ หัวมันหัวกระเทียม อืม โอ้ยเยอะแยะเลย โอ้ยเยอะเลยค่ะ แต่ดองไปก็เหลือ กระเจาะเดียว ต้องเอาถุงมาอีกลูก ดองไปมันก็เหลือนิดเดียว อืม กลิ่นหอมมากเลย อืม กลิ่นหอม ขอหน่อยเด้อ เจ้าป่าเจ้าเขาจ้า เต็มเลย ต้องอย่าไปเหยียบมัน โอ้มีเห็ดด้วย ทุกคนดู โอ้ย เห็ด เห็ดอะไรไม่รู้นี่ นี่ดูค่ะ เต็มเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์มากมาย อยู่ที่นี่
I wish, I wish I knew
เดี๋ยววันหลังมาเก็บใหม่นะคะ ไป
the road
ดูเต็มกระเป๋า
to you.
เต็มถุงเลย ขึ้นรถกันกลับบ้าน
I don't care how far, I won't stop trying. I wanna be right where you are.
ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาต้นกระเทียมมาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราเด็ดดอกกระเทียมแยกไว้ต่างหากนะคะ เพราะว่าดอกกระเทียมจะเอาไปชุบแป้งทอดค่ะ
The road to you. I don't care how long, I won't stop trying. I wanna get where we belong.
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ